จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรัก
สนับสนุนโดย ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
อเจ้าจักอยู่ที่นี่จนตายแล้วค่อยกลับสวรรค์ หรือจะกลับไปเพลาไหน
ต้องหาสมุดข่อยให้ได้
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
นี่คือกะทิเรียวไทย ที่ให้รสชาติอาหารเรียวจริง ขาวข้น หอม มันอืมอร่อยเรียวๆแบบนี้ ต้องกะทิเรียวไทย และใหม่ สายหวานต้องลอง
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
เสน่ห์สวยกับอิงออน ใหม่สบู่อิงออนสกัดเข้มข้น สูตรน้ำนมแพะทางเลือกของสัมผัสที่ดูเด้ง ด้วยสูตรน้ำนมแพะเข้มข้น พร้อมน้ำมันสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ผิวสวยเลือกได้ สวยจริง อิงออน
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว สิบ ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้นใน ห้า วัน ใหม่ Nivea Super เท็น Youth Protect ผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจากนีเวีย
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับ เขาเนี่ยใครอ่ะ ไม่ใช่ยาแน่ก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆ ย่าเลือก Fine Line Midnight Wash ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยขจัดคราบ สลายกลิ่นอับชื้น ให้ผ้าหอมยาวนาน สี่ สัปดาห์
พร้อม สาม สี่
เบรกแป๊บ ขอไปแซบกับ เค เอฟ ซี ผู้พันแชร์กันวันพฤหัสวิงแซบ สิบสอง ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
เมนทอสสดชื่นใช่เลย
ซีรีแลกจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลกจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
สี่ ห้า
ชีวิตใครชีวิตมันที่เดินเองแล้วกัน
หก เจ็ด แปด
วิกซอลสะอาดนาน เพราะมีสารเคลือบช่วยกันคราบต่อเนื่อง วิกซอลสะอาดนาน สบายแรง
ลองยัง Lay's Stax ไซส์ใหม่ อืม เข้มข้น เต็มรส sour cream เปิดฝา เปิดความอร่อยจุใจได้ทุกที่ ไซส์เนี้ย love เลย
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
จะกลับตอนนี้ หรือจะพักที่ออฟฟิศก่อน ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
You, you have a heart of gold. 'Cause I'll be old with
เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาให้มากขึ้นเป็นพิเศษ Smart Heart Gold อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ
เธอลองเติมฟ้าไทยดูไหม ให้ได้รสลงตัวถูกใจ ที่เค็มไม่โดด อร่อยได้ง่าย เปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ชีวิตอาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ three in one ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กัน
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ชิคเก้นมินิคอนด็อกและชิคเก้นชิสึบอลจากซันเวลเล่